รัฐบาลจ่ายเงินชาวนา เพื่อเป็นส่วนต่างประกันรายได้ข้าว ห้า ชนิด ดีเดย์วันแรก สิบหก พฤศจิกายนนี้ กว่า แปดแสนเจ็ดหมื่น ราย สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง จ่ายเงินแล้ววันนี้ หากเงินไม่เข้าวันนี้ไม่เกิน สาม วัน เงินเข้าและสำหรับรายละเอียดการประกันเกษตรกรปลูกข้าว ห้า ชนิด ได้แก่อะไรบ้าง มีรายละเอียดภายในคลิปมารับชมต่อกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ช่วยกดติดตาม กดไลค์ หากชื่นชอบคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสื่อสาร พัฒนาในการจัดทำคลิปที่เป็นประโยชน์คลิปใหม่ๆ ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไป และหากชื่นชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอีกหลายๆคนหลายๆท่าน ส่งต่อ ส่งแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เห็นชอบให้ทางธนาคารธกส ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และป้องกันความเสี่ยง ด้านราคาไม่ให้ประสบปัญหาขาดทุน ลดภาระค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาราคาข้าว ทั้งนี้กรณีเกษตรกรปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิด จะได้สิทธิ์ไม่เกินจำนวนสูงสุดของข้าวแต่ละชนิด และเมื่อรวมกันต้องไม่เกินขั้นสูงชนิดข้าวที่กำหนดไว้สูงสุด ตามประกาศราคา เกณฑ์กลางอ้างอิง ครั้งแรกวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่าง ตามโครงการ ความชื้นข้าวเปลือกแต่ละชนิดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยณวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ชดเชยส่วนต่างราคาประกัน สำหรับข้าวเปลือกหอมมะลิ ตันละ สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด สตางค์ ไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวหอมเปลือกหอมมะลิ นอกพื้นที่ ตันละ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า สตางค์ ไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองบาทจุดสามสิบหก สตางค์ ไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ตันละ หนึ่งพันหกสิบหกจุดเก้าสิบหก สตางค์ ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน ข้าวเปลือกเหนียวตันละ สองพันแปดสิบสี่จุดสามสี่ สตางค์ไม่เกิน สิบหก ตัน โดยมีเกษตรกรที่มีคุณสมบัติถูกต้องได้รับเงินทั้งสิ้น แปดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ราย เป็นเงินจำนวน เก้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท จากนั้นจะประกาศราคาอ้างอิงทุกๆ เจ็ด วัน จนถึงวันสิ้นสุดโครงการ สำหรับหลักเกณฑ์การจ่ายประกันรายได้ เกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และต้องแจ้งวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว เพื่อใช้เป็นข้อมูลช่วงเวลาที่เกษตรกรจะได้รับสิทธิ์ชดเชย โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจัดส่งข้อมูล การขึ้นทะเบียนการเกษตรผู้ปลูกข้าว จำแนกตามช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยว และคำนวณปริมาณการผลิต โดยใช้พื้นที่ทั้งหมดที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวแต่ละชนิด คูณผลผลิตต่อเฉลี่ยต่อไร่ เป็นปริมาณผลการผลิตที่ต้องชดเชย แต่ต้องไม่เกินปริมาณที่กำหนดไว้ข้างต้น ส่งให้ทางธนาคารธกส เพื่อเป็นข้อมูลในการจ่ายเงิน จากนั้นทางธนาคารธกส จะดำเนินการจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงภายใน สาม วัน นับจากวันที่ได้รับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ในแต่ละรอบจากคณะอนุกรรมาธิการ ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินในทางแอปพลิเคชัน ธกส A Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect สำหรับผู้ที่ประกันรายได้ข้าวขอให้ทุกท่านโชคดีกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ